โอเคก็สวัสดีทุกคนรับชมใน All Star Tower Defense นะผม วันนี้ก็จะมารีวิวตัวละครที่ชื่อว่า Sukuna นะผม Sukuna 7 ดาวนะผมที่ผมไปนั่งทำมานะผมก็ จะเป็นตัวละครที่มี buff 15% ด้วยนะผมก็ buff ตามนี้นะผม ก็ราคาค่าลง 2,000 นะผมเดี๋ยวผมจะทำตัวแถมอีกตัวนึงก็คือแพทเฟสนะผมไอตัวนี้นะผม ผมจำชื่อมันไม่ได้ละมาจากเรื่องเดียวกันนะผม ก็เดี๋ยวผมจะบอกว่าทำไมผมเอาตัวนี้มาด้วยนะผมจริงๆรีวิวสั้นๆนะผมง่ายๆดูของที่มันต้องใช้นะผมถามว่าคุ้มไหม ผมตอบเลยว่าไม่คุ้มนะผมไม่ต้องนำนะผม เดี๋ยวไปดูกันว่าทำไมผมถึงบอกอย่างนั้นนะผมมาเดี๋ยวไปดูกันเลย มาผิดที่อีกแล้วโอ้ ต่อไปยิน มันน่าชื่อ Mahito ปะ จะผิดขออภัยนะผมขี้เกียจเปิดวิกินะผมพอแล้วไป skill ของ Sukuna ผมว่ามันเหมือนมีม ผมจะบอกว่าทำไมนะ เปิดเอฟเฟกต์ก่อน แล้วก็เอา status ตรงนี้ออกไปก่อนกิกะ มาเดี๋ยวจะวางให้ดูนะว่าเป็นยังไงนะ ขอเลือกดีก่อน Sukuna มันก็ตัวที่ตีแรงอยู่นะ วง LE ใช้ได้เลยครับวงอย่างนี้ ก็เป็นตีฟึบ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  ไม่มีอะไร มีแค่นี้แหละ 70,000 คือ damage ขึ้นมาเยอะนะ แล้วก็เป็นตัวที่ขายไม่ได้ด้วยต้องจำราคา up ด้วยว่าเท่าไหร่ แต่ผมจำได้ว่าเยอะนะ ใช้เยอะเลยแหละ เลือพอไหมโอเคพอละ 120,000ได้ damage เป็นล้าน 150,000ไปไวแล้วกันแล้วก็ได้ไฮบริดด้วยนะผม เอาจริง Sukuna เป็นตัวที่เล่น late ได้นะผม เล่นได้ แต่ถามว่าน่าเล่นไหม ไม่ขนาดนั้น ในบรรดาธาตุไฟอาจจะเล่นคู่กับไอ้ นางาโตะได้นางาโตะ7 ดาวเนอะที่มันจะออกมาหลายๆตัวเนอะ แต่ว่านางาโตะเป็นตัวที่ผมจะไม่รีวิวนะเพราะขี้เกียจนะผม หรืออยากดูก็แล้วแต่นะแต่มันเป็นตัวเก่าแล้วล่ะผมก็ ไม่รู้จะทำไปทำไมตัวนี้มันเก่าไปแล้ว แต่มันก็ยังเก่งอยู่แหละ 450,000 อันนี้ก็ยังอัพได้ใน late แต่ขั้นต่อไปไม่ได้ละเราก็ยังตีไวขึ้นอีก damage ก็เพิ่มขึ้นอีก AOE ระยะเพิ่มขึ้นอีก Sukuna เป็นตัวที่ตีไกลมาก ดูแล้วไปอัพเลย8 ล้าน แพงมากเลย Sukuna แล้วก็รู้สึกจะได้ตีท่าตอนอัพขั้น8 ล้านด้วย ตีเร็วยังตี Rupture อีก กัดตกงานแล้วเนี่ย แต่ว่าวง AOE มันไม่ใช่แบบของการ์ดอะไรมันเป็นวงแบบเนี้ย วงไกลอะ อาจจะคุมยากหน่อยวงอย่างเงี้ยแต่มันครอบ map เลยอะ ต่อไป9ล้านได้ Waffle Maker นะผม skill นี้ผมไปอ่านมาแล้วนะผมเพราะว่า ผมเคยรีวิวรอบหนึ่งแล้วนะผมแต่ว่าผมรู้สึกว่ารีวิวยังไม่ดีพอไปรีวิวในอินนะผม มันก็เลยมั่วนะเพราะตัวนี้มันแพงมากอัพไม่ทันนะผม รีวิวไม่ทัน โอเค skill ของ Waffle Maker ก็คือ มันจะทำให้สกุลค่าตัวที่เลือดเหลือต่ำกว่า 10% ในระยะนะทุกตัวเลย จะกดให้ดูแล้วกัน เดี๋ยวรอกัน มันต้อง 10% ด้วยตัวนี้ มันก็เยอะอยู่ แต่ว่าสุกุนะไอ้ขั้นนี้มันก็ตีไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ อัพไปแล้วกันให้มันขึ้นหลักล้าน เรากด Waffle Maker ทีเดียวนะ โอเคน่าจะประมาณนี้แหละ เดี๋ยวกดตอนที่มัน กดตอนนี้เลยก็ได้ Waffle Maker นะผมเรียบร้อย อันนี้ก็จะเป็น cutscene ของสุกุนะ ที่มันฆ่า ไม่เอาโมเดลตัวอะไรมา
You know the answer you seek. You just can't comprehend it, right?
มี cutscene
You were strong.
แค่นั้นแหละ แค่นั้นเลย โอเค แต่ skill มันกระจอกอะ10 เปอร์มัน โอ้โห กว่าจะถึงตรงนั้นอะยาก มาขั้นสุดท้ายแล้วก็ skill ขั้นสุดท้ายของสุกุนะนะ อันนี้จะเป็น skill ทั่ว map อารมณ์เหมือน nuke ของพวกม็อบอะไรพวกนี้นะผมแต่ว่ามันจะทำเป็นสถานะธาตุแทนนะ ก็ผมจะทำอย่างนี้แล้วกันในการรีวิวตัวนี้ ให้มันออกมา2เลนเลย ประมาณนี้นะผมไม่รู้ว่ามันเอาเฉพาะในระยะหรือว่านอกระยะ ฉะนั้นแล้วผมจะกด skill นี้เลย แต่ว่าไอ้ท่านี้มันจะทำให้เสียเลือด750ล้านนะ ควรที่จะมีไอ้ สิ่งหนึ่งที่เรียกว่า ตัวฮิวบ้านนะผม แล้วก็เรียกเป็นหุ่นอย่างนี้มานะผม อันนี้ผมไม่ได้ฮิวนะผม แตกเลย ฉะนั้นใช้แล้วระวังด้วยท่านี้ ถึงตายเลยนะ เดี๋ยวเหลือส่วนของ buff นะผม เดี๋ยวไป buff ให้ดูก่อนแล้วกัน เมื่อกี้บ้านแตกเลย ก็สรุปมันโดนทั้ง map ครับผม เป็นเหมือนม็อบ แล้วก็แรงด้วยนะผม ค่อนข้างแรง มันทำ 2.5B ทุกๆ 7 วิ ก็คือ 17.5B นะผม ถือว่าแรงกว่าพวกม็อบพวกนี้นะ แต่กดได้ครั้งเดียวนะ เหมือนเดิม แล้วก็ใช้คู่กับพวกม็อบพวกนี้ได้อยู่แล้ว เพราะว่า มันไม่ได้ใช้ cooldown ทับกันนะผม ค่าวาง 2,000 damage มันก็ให้เยอะอยู่แล้ว ปัญหาคือมันขายไม่ได้ และระยะตีของสุคุนะไกลด้วย มาเรา buff ให้ดูก่อนนะ buff ไป อยู่ที่ 465 ล้านผมโคตรแรงเลย แต่ตีทุก 8 วินะ มันเสีย attack speed ไปแล้วก็ทั้ง map แล้วตอนนี้ ทั้ง map เลย ไกลมาก ฉะนั้นแล้วไอ้ตัวนี้ผมจะ ทำยังไงดี ผม control สุคุนะแล้วกัน จะได้รีวิว Mahito ได้นะ Mahito ไอตัวนี้นะผม สีดาวมันก็ พอได้อยู่ ตุ่มปกติแต่ตัวนี้มันเก่าแล้วเอ้า เผลอให้สุคุนะตีเฉยเลย อ๋อขอเลือดดีกันหน่อย เอาใหม่ ตีปกติ 2,300 5,000 ได้เบสรัด เบสรัด ได้ดีฟ้าออกก่อน ชุบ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 ฟันไปด้วย ได้ไฮบริด อาจจะดีนะ เข้าคิดดู stat อะมันดี ใช่มันเก่ง แต่วางได้ตัวเดียวนะ ข้อเสียอย่างแรกมาละ 200,000 ระยะเพิ่มขึ้น เป็น Full AOE DPS ก็ใช้ได้เลย ขั้นต่อมาคือ 440,000 อันนี้จะเป็นขั้นที่เขาเล่นใน raid หลังจากนี้จะเล่นไม่ได้แล้ว เดี๋ยวให้ดู buff เลย buff ขายด้วย damage อยู่ที่ 44 ล้านนะผม Full AOE ระยะโคตรดี เขามองในการเล่น stat อย่างเงี้ยเก่ง ฟุกเป็นไฮบริดด้วย มี skill ค่อนข้างน่าหงุดหงิดหน่อย คือเข้ามาเล่น raid อะเอาตัวนี้มาเล่นเอา DPS ก็โอเค แต่ ต้องยอมรับข้อเสีย skill มันอะ มันคือ skill ไอเซนนะผม กดก๊อป แล้วก็มีแอนิเมชัน อะไรของมันอะ เราดูตัวที่มันก๊อปมา ไปไหนละ คือมันก๊อปได้แค่บอสนะผม ปัญหาอยู่แค่ตรงนั้นแหละ แล้วมันก๊อปได้แค่ตัวเดียวด้วย ก็คือมันจะก๊อปแค่บอสตัวอย่างนี้เนาะ แล้วมันเอาแค่เลือดประมาณ20 เปอร์เนาะ คืออยากถามว่า เลือดไอเซนดีกว่าไหม skill เนี่ย นั่นแหละ แล้วก็ของที่ทำแพงด้วย เอาไปทำไอเซนคุ้มกว่านะ ไอตัวนี้ก็ เอา stat damage ก็โอเค แต่มันไม่ได้น่าทำอ่ะมันราคาแพงด้วยดิ มองในมุมมองของตัว 6 ดาวฟาร์มเองก็ฟาร์มเหนื่อยอยู่ดี skill ต่อมาจะเป็น skill buff นะผมใช่ไหมวะ ไม่อยากเปิด อันนี้เลย คือไอ้ skill อันนี้ มันคือ skill heal เลือด ก่อน buff เนาะ อีก skill ค่อยเป็น skill buff ไอ้ heal เลือดนี่จะอารมณ์เหมือนบูนะบู Star Pass เนี่ยให้ 7.5B ก็พอกด skill ของสุคุนะได้นะแต่ว่า มันมีรีฟ้าแล้วไอ้ตัวนี้จะกดมาทำไม 13 ล้าน ไฮบริดนะ แล้วก็ buff ถาวร จาก 50 ล้านเป็น 80 ล้าน แค่นั้นแหละ เพิ่มมา 30 ล้าน แล้วก็ไปพวก skill buff ติดตัวเนี่ยมันจะใช้คู่กับพวก เวจิต้าบอกว่า อ๋อใช่เวจิต้าแล้วก็น้องเบียวเนาะแล้วก็อันนี้แหละ ไอตัวนี้ด้วย สุคุนะมันไม่มี buff ติดตัวก็ไม่เป็นไร นั่นแหละคือข้อเสียที่เจ็บปวดมากนะผมตัวเนี้ย เก่งแต่ไม่สุดสักอย่างนะผม เดี๋ยว buff ให้ดูนะผม แต่โทษมันไม่ได้มันเป็นตัว6ดาวนะผมแต่6ดาวที่ทำแพงนะผม 6ดาวที่ทำแพงมากๆ322 ล้านนะผมสำหรับ damage อัพเต็ม ก็สุคุนะก็ยังตีแรงกว่า แต่มองในมองของ DPS ปกติที่ไม่มี damage ธาตุ สุคุนะมี damage ธาตุนะ แต่ว่าไอเนี่ย skill ไม่เก่งสักอย่างไม่สุดสักอย่างมีตัวที่เก่งกว่าทุก skill ฉะนั้นแล้วแต่ว่าคุณจะอยากทำมาหรือเปล่าส่วนตัวผมไม่เชียร์เลยนะตัวเนี้ยแพง ทำนานด้วยแล้วก็เหนื่อยด้วยนะ ไม่เชียร์เลยถึงจะเป็นตัว5ดาวที่ทำ6ดาวได้นะแต่นั่นแหละมันก็ไม่เก่งครับคือมันเก่งแหละแต่มันไม่สุดสักอย่าง สู้ไอเซนก็ไม่ได้ ไอเซนก็เล่น O A A Full AOE วางได้8ตัวไอ้ตัววางได้ตัวเดียว skill ก็สู้ไอเซนไม่ได้ เล่นไออินก็มีตัวที่เก่งกว่า คุณไม่มีผมต้องเล่นตัวนี้ เพราะ skill มันไม่เก่งสัก skill เลย ไอ้นี่ก็ชนกับตัวอื่นที่เก่งกว่า อันนี้ก็ไร้สาระ ไอ้นี่ก็ไร้สาระเหมือนกัน skill มันอะง่ายมาเป็นตัวที่เก่งแต่ไม่สุดนั่นแหละ โอเค รีวิวมีแค่นี้แหละ ตรงไปตรงมาเลยนะผม ถ้าชอบก็กดไลค์ด้วยนะผมก็ไว้ติดตามคลิปหน้าผมถ้ามีนะ อันนี้จะเป็นคลิปดองนะผมก็แล้วเจอกันนะผม ผมน่าจะไปหาแล้วถ้าคลิปนี้ลงอะแต่เดี๋ยวก็กลับมาทำอยู่ดีผมจะเป็นคลิปที่ปล่อยตามเวลาเนาะโอเคแล้วเจอกันนะผม